คลิปนี้จะพามาชมผลงานไม้ระแนงที่กันได้ทั้งแดดและฝนในตัวเดียวกันเลยนะครับ ปกติเราจะเห็นแต่ไม้ระแนงที่กันแต่แดดนะครับ แต่นี่ถ้าเจ้าของบ้านอยากจะให้กันฝนด้วยนะครับ เวลาที่มาเปิดประตูช่วงที่ฝนตกนะครับ นี่ก็คือทางน้ำลงนะครับ เริ่มต้นก็เนี่ยนะครับทำการเจาะยึดพุกนะฮะทำโครงเหล็กขึ้นมาแบบนี้ จากนั้นก็ยึดแผ่นไม้ระแนงและก็ทาสีตามในรูปนะครับ และก็แน่นอนนะครับนี่ฮะ เลือกใช้แผ่นโพลีคาร์บอเนตนะครับ มีหลากหลายสีให้เลือกนะครับลำดับต่อไปเราก็มาทำรางน้ำนะครับ โดยผมเลือกใช้ท่อ PVC 2 นิ้วนะครับ เพื่อให้รับกับเหล็กหน้า 3 นะครับ เพราะว่าถ้าใช้รางน้ำทั่วไปนะมันก็จะใหญ่เทอะทะดูไม่เข้ากันนะครับนี่ฮะก็ใช้ท่อ PVC มาผ่าแบบในรูปนี้เลยนะครับ แล้วก็ เอามาเชื่อมต่อกันแบบนี้นะครับ ส่วนที่เศษนะครับ แบบนี้เราก็มาตัดจากนั้นก็ทาสีขาวให้เข้ากันนะครับ กับโครงไม้ระแนงแบบนี้นะครับ ระยะก็ 40-60 เซนติเมตรนะครับ ตามในรูป จากนั้นเราก็นำท่อ PVC ที่ทาสีแล้วนะครับ เอามายึดแบบนี้เลยนะครับ ตวัดขึ้นมาแล้วก็ยึดข้างบนด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนี่ยฮะก็จะออกมาเป็นผลงานอย่างที่เห็นแบบนี้เลยนะครับ ก็ลองดูเป็นแนวทางครับสำหรับท่านที่อยากจะทำไม้ระแนงหน้าบ้านที่กันได้ทั้งแดดกันได้ทั้งฝนนะครับนี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งแนวทางเป็นหนึ่งไอเดียนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นข้างบ้านที่ก็กำลังทำกันครับฝากไว้แค่นี้นะครับเกียร์หล่อครับ